ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ MC นะคะ ต้องขอบคุณเลยนะคะ โปรโมทได้แบบว่าฮอตมากเลย เมื่อกี้ยังแบบ ฟังจาก น้องติ๊กนะคะ ก็อยากจะไปขายเซ็ตท็อปปิ้งเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ชื่นชมน้องติ๊กด้วยอ่ะพูดให้ฟังดังแค่หูสำเร็จให้ดูดังถึงใจโค้ชเปิ้ลนางรองดินดาววิเศษนครสวัสดีค่ะ นะคะ ก็มีรหัสคู่นะคะ ดาบตำรวจวณิกุลวิเศษนครหรือว่าป๋าหยัดนั่นเองนะคะ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งนะคะ ระดับ Ruby Director Q3 นะคะ ตามที่โค้ชวิทย์โปรโมทเลยนะคะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ยังทำงานประจำนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนรับราชการอยู่นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ วันนี้ก็เพิ่ง มาเลยนะคะ คลินิกโรคไตคนไข้เยอะมากๆเลย เมื่อกี้ฟังเซตรีบอลท็อปปิ้งแล้วก็อยากจะแนะนำ นะคะ ให้กับคนป่วยและกับ ลูกค้าทุกคนเลยเนาะฟังน้องติ๊กแล้วแบบฮอตมากเลยนะคะ ขอบคุณผู้แนะนำนะคะ แม่กระแตตีทิพยนุนิพาสุวรรณมัยนะคะ ขอบคุณโค้ชผู้สอนงานโค้ชผู้ดูแลนะคะ ไม่มีโค้ชเปิ้ลนางรองในวันนี้ ถ้าไม่มีโค้ชทุก ๆ ท่านนะคะ ขอบคุณโค้ชปูละไมแซ่ตันโค้ชสมชายพรชัยนะคะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นพ่อเป็นแม่อีกคนนึงได้เลยนะคะ ขอบคุณโค้ชพี่นุกพี่นุ้ยนะคะ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะคะ โค้ชพี่ตีพี่รินพี่หมอกนะคะ คุณยายริวโค้ชพีชเชอรี่นายนะคะ คุณยายนัชชาด้วยนะคะ มิเอด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทีมงานทุก ๆ พื้นที่เลยนะคะ วันนี้เปิ้ลอาจจะแรปโยนิดนึงนะคะ เนื่องจากเวลาเหลือน้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ แต่ก็ตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะมาแบ่งปันนะคะ เรียกได้ว่ามาแบ่งปันกันแล้วกันเนาะเปิ้ลเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่เก่งอะไรมากมายนะคะ ก็เป็นคนที่แบบยุ่งมากเลยนะคะ แต่ก็ตั้งใจนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนอย่างที่โค้ชพิวิทย์บอกนะคะ ต้องขอขอบคุณโค้ชขอบคุณพี่วันนะคะ คุณวันโชติกวันประธานบริษัทเลกาซี่ที่มีบริษัทดีๆนะคะ สินค้าดีๆให้กับพวกเราได้เปลี่ยนชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เห็นภาพนี้ไหมคะ เห็นภาพนี้ไหมคะ เปิ้ลเองวันนี้นะคะ ใส่สูทอความารีนนะคะ ไหนใครในที่นี้เป็นตำแหน่งอความารีนแล้วนะคะ ขอ888รัวๆให้หน่อยจ้า เมื่อกี้มีน้องติ๊กด้วยน้องคนหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่เป็นนะคะ ก็กด 999 มาเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวทุกท่านที่มาฟังในวันนี้จะได้เป็นทุกคนเลยนะคะ ขอให้ มีเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกันนะคะเปิ้ลเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยเป็นอความารีนมาก่อนค่ะเพื่อนๆนะคะทำไมต้องเป็นตำแหน่งอความารีนเนาะ เนี่ยค่ะ ยืนข้างเขาเรียกว่าอะไรนะไปยืนแบบกระทบไหล่นะคะ กระทบไหล่มนุษย์เงินล้านโค้ชพี่นุกธนสิทธิ์นะคะเภสัชกรนุกธนสิทธิ์พรสิริกุลนันท์นะคะเป็นอะไรที่เป็นไอดอลเรามากเลยเราไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนึงอ่ะเราจะได้ไปยืนข้างๆเขาแค่เห็นเขาเนี่ยเราก็รู้สึกแบบแค่เขาคุยด้วยเราก็แบบปลื้มมากแล้วอ่ะแต่วันนั้นโค้ชปูบอกว่าถ้าพี่เปิ้ลได้เป็นอความารีนนะ พี่เปิ้ลจะได้ รับสูตรสามารถจากมือ พี่นุกธนสิทธิ์เลยมนุษย์4ล้านนะคะ founder ของ Together ของเราโอ้โหแค่ฟังก็ขนลุกแล้วค่ะแม่จ๋าทำยังไงจะได้เป็นนะคะทำยังไงจะได้เป็นนะคะก็ ตั้งใจมากๆเลยอยากไปเจอตัวจริงอยากไปเห็นตัวเป็นๆว่าเฮ้ยวันนี้มันมีมนุษย์เงินล้านจริงๆที่ให้เราสัมผัสจับต้องได้จริงๆไหมนะคะก็เลยวันนี้อยากที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆว่าเฮ้ยวันนี้ทำไมเราต้องเป็นอความารีนนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าวันนี้เป็นอความารีน รูบี้ยังไงก็ได้แน่นอนนะคะ ถัดมาเป็นภาพนี้เห็นไหมคะ จากวันนั้นอความารีนนะคะ หน้าเบ้อๆอยู่เลยนะคะตอนนั้นหน้าเบ้อๆอยู่เลยนะคะ เพียงแค่4เดือนเท่านั้นนะคะเปิ้ลดำรงตำแหน่งอความารีนนะคะแล้วก็1ปี กับอีก3เดือนก็ขึ้นตำแหน่ง Ruby Director เห็นไหมคะเปลี่ยนสูตรนะคะจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงนะคะเนี่ยค่ะซึ่ง เพื่อนๆทุกคนก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะและวันนี้ก็เป็นตำแหน่ง Ruby Director Q3 นะคะเข้าสู่Together Director Club เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเอาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ดูนะคะวันที่เข้าแคมป์อความารีนนะคะโค้ชปูบอกว่าพี่เปิ้ลถ้าพี่เปิ้ลเป็นอความารีนพี่เปิ้ลจะได้เข้าแคมป์ฟรีนะคือฟังแค่นี้เราก็ตื่นเต้นแล้วอะนอกจากจะได้เจอมนุษย์เงินล้านแล้วนะคะแล้วยังได้เข้าแคมป์ฟรีแล้วไม่ใช่แค่ว่าเราเห็นแค่แก่ของฟรีนะ มันคืออะไรมันคือ นอกจากที่เราจะได้ไปฟรีแล้วเรายังไปได้รับความรู้นะคะเทคนิควิธีการดีๆเราได้ไปใกล้ชิดกับคนสำเร็จมากขึ้นเราได้ เทคนิควิธีการนะคะรวมไปถึงการสร้างสายสัมพันธ์ดีๆกับ Together ของเราด้วยเห็นไหมคะบอกได้เลยว่างานเนี้ยมันทำให้เปิ้ล เป็น Ruby ได้ในวันนี้จริงๆนะคะเนี่ยค่ะภาพบรรยากาศนะคะเราก็ไปสนุกสนานมากเลยนะคะใครโฟกัสนะคะที่จะเป็น Ruby Director ยังไงเดือนนี้ต้องเป็น Aquamarine ให้ได้นะคะเพื่อที่จะได้ไปงานแคมป์ที่จะจัดขึ้นวันที่ 2-3 ตุลาคมนี้นะคะบอกได้เลยทุกคนมีโอกาสเป็นนะคะเนี่ยค่ะก็ เอาบรรยากาศมาให้ดูเนาะเพื่อที่จะเป็นแรงกระตุ้นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะก็มีการประกวดด้วยนะคะ Together นะคะ เรียกว่าอะไร Together Idol นะคะโทษทีนะคะนี่ค่ะก็มีโค้ชนายด้วยไม่รู้โค้ชนายอยู่ในห้องนี้ไหมวันนี้โค้ชปูตอนนั้นยังไฟยังหรี่อยู่นะคะยังไฟหน้ายังไม่ปัง นะคะคุณยายริวเห็นไหมคะนี่ค่ะก็ได้ตำแหน่งกันนะคะนี่เป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นงานแคมป์ที่แจ้งเกิดเดอะสตาร์เลยนะคะใครที่ อยากเป็น Aquamarine นะคะ ตั้งเป้าเลยนะคะ คุยกับโค้ชเลยแล้วทีนี้นะคะ อยากเป็น Aquamarine แล้วตื่นเต้นแล้วอยากจะเป็นทำยังไงดีอะโค้ชนะคะ ตั้งเป้าหมายกับโค้ชเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ตั้งเป้าหมายกับโค้ชเลยนะคะ ดูโครงสร้างองค์กรของตัวเองนะคะ Aquamarine ก่อนอื่นเราต้องรู้จักก่อนนะคะ ว่า Aquamarine คืออะไรเนาะ ก็คือ ตำแหน่งนะคะ ที่มี balance ซ้ายขวาเนี่ยค่ะนะคะ balance นะคะ balance ทีมอ่อนนะคะ 40,000 PV นะคะ แล้วต้องเริ่มทำยังไงหนึ่งคือตั้งเป้าหมายกับโค้ชบอกไปเลยนะคะ โค้ชเดือนนี้จะเป็น Aquamarine โอเคนะคะ ต้องทำยังไงบ้างใช้ 4 กระบวนการค่ะ ค้นหาให้เยอะเลยค่ะ อันนี้ค้นหานะคะ ทั้งเปิดหน้ากว้างแล้วก็ล้วงลึกนะคะ แล้วก็คุยกับจุดผู้นำวางแผนให้กับทีมงานเรานะคะ เพื่อที่จะเป็นทั้ง BO แล้วก็ Move เป็น Onyx เป็น Topaz เป็น Garnet โฟกัสทริปเลย ตอนนี้มีทริปนาคาเราโฟกัสทริปนาคากับทีมงานนะคะ เล่นทุกโปรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรบริษัท โปรกลุ่มก็แล้วแต่นะคะ เล่นไปเลยนะคะ โฟกัสเลยนะคะ สร้าง Garnet หลาย ๆ จุดค่ะนะคะ เงินเร็วเราก็เอานะคะ ขายปลีก ขายกาแฟ ขาย ribbon ขายเซ็ตท็อปปิ้งเหมือนน้องติ๊กว่าเมื่อกี้เลยนะคะ เมื่อกี้ฟังแล้วอยาก ไปขายเดี๋ยวนี้เลยนะคะ แล้วก็พาทุกคนเข้ามาเรียนรู้ในระบบซูมแบบนี้ค่ะ จัดห้องเรียนรู้ทำ House Meeting นะคะ แบบนี้เลยนะ มาดูค่ะ นะคะเนี่ยแวบๆให้ดูนะคะเปิ้ลเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็น Aquamarine เขาเอาไม่ใช่โทษทีนะคะ ที่เคยเป็น Onyx นะคะ Onyx ตัวเล็กๆดำๆ <laughs> ตอนนั้นยังไม่กิน Aquatium นะคะ ก็เลยยังไม่ผุดผ่องนะคะเป็นตัวดำๆอยู่เลยนะคะ ยังไม่มี Aquatium นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เหมือนกันกับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เลย ก็เป็น Onyx เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ เดือนกุมภาที่สมัครมาปีที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดือนพฤษภาก็ move มาเป็น Aquamarine นะคะ แล้วก็มาเป็น Ruby Director เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้ ง่าย ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ฉะนั้นทุกคนสามารถที่จะเป็นได้นะคะ ทุกคนสามารถทำได้แน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ โดยการใช้ระบบ นะคะ 4 กระบวนการเลยตามที่โค้ชสอนมาเลยนะคะ ค้นหากระตุ้นพัฒนาแล้วก็รักษานะคะวันนี้เปิ้ลขอยกเคสนะคะ ตอนแรกที่เปิ้ลเจอทีม โค้ชพิดาโคราชนะคะ พิดาแก๊งเสื้อหมาน้อยนะคะโค้ชพิดาสองโหลนะคะนี่ค่ะ สมัยตั้งแต่พี่นุช ยังดูแบบ ยังไม่ผอมเพรียวเนาะพี่นุชไม่ได้อ้วนนะคะแค่ตอนนั้นแค่ยังไม่ผอมเพรียวดูพี่หมูก็ยังมีพุงอยู่เลยใช่ไหมคะก็นี่ค่ะนะคะ เราก็ วางแผนนะคะ วางแผนกันว่าเอ้ยทำยังไงนะคะ ที่จะทำให้ทีมงานเติบโตตอนนั้นพี่ดาเองก็เพิ่งเริ่มเข้ามาใหม่ๆเป็นสายขายนะคะ ยังไม่เอาระบบเลยนะคะแม่เล็กก็ยังไม่เข้าใจระบบนะคะเราก็มาคุยกันกับผู้นำนะคะว่าวางแผนเป็นยังไง ตอนนั้นพี่ดาก็ยังไม่มีสูตร Aquamarine ก็เลยบอกว่าเจ๊จะต้องเป็น Aquamarine นะแล้วไปเข้างานแคมป์ด้วยกันเจ๊จะได้เจอโค้ชนะคะโค้ชปูโค้ชเอกเจอมนุษย์เงินล้านมนุษย์เงินแสนเราจะได้ไปเห็นบรรยากาศนะคะ เห็นความเป็นไปได้ว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่เป็นไปได้จริงๆ เราจับต้องได้เจ๊แล้วเจ๊ ถ้าเจ๊เป็น Aquamarine เจ๊จะได้รับ เขาเรียกว่าอะไรนะรับพลังบวกนะคะได้รู้เทคนิควิธีการดีๆมันอยู่ที่ตำแหน่ง Aquamarine เลยนะคะก็ทำให้พี่ดาเนี่ยโฟกัสเหมือนกันงั้นเจ๊เป็นแต่ก่อนนางยังเรียกไม่ถูกเลยค่ะยังเป็นตำแหน่งคอลีนอยู่เลยนะคะก็ขำๆกันนะคะเนี่ยค่ะตอนที่ จัดงานที่โคราชก็ยังเจ๊ดาก็ยังไม่ได้สูตรนะคะโค้ชพี่ดาก็ยังไม่ได้สูตร Aquamarine เห็นไหมคะตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมจะมีโค้ชอยู่ทุกที่เลยโค้ชปูนะคะอยู่ทุกที่เลยนะคะก็ช่วยกันจัดงานนะคะเคลื่อนคนเข้างานแล้วเราก็โปรโมทโค้ชนะคะวันนี้เราไม่ได้เป็นโค้ชอยู่คนเดียวนะเราต้องโปรโมทโค้ชให้ทีมงานเราจะไปเจอโค้ชที่อีกเหนือระดับเราขึ้นไปนะคะโค้ชปูโค้ชพี่มอโค้ชคุณยายริวนะคะโค้ชพี่ตีนะคะตามลำดับเลยนะคะเนี่ยค่ะโค้ชเอกยังมาสอน วัดค่าร่างกายกันอยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะเรามีโค้ชตลอดเส้นทางนะคะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะยังไงเราก็สำเร็จค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วเพื่อนเองก็มีทีมงานที่จะโฟกัส ตำแหน่ง Aquamarine เช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นทีมพี่จูพี่หมีอยู่ตรังอันนี้บอกได้เลยว่าพี่หมีเนี่ยค่ะเป็นพี่สาวของพี่จูที่อยู่ตรังเราไม่เคยเจอหน้าเจอตากันนะคะยังไงก็ move Aquamarine แน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้ตั้งเป้าหมายกับโค้ชแล้วนะคะโฟกัสเต็มที่เลยนะคะสุดยอดมากๆเลยทีมนี้ยังไงก็ปังนะคะอีก ทีมงานหนึ่งนะคะก็คือทีมเจ๊ต๋องสายสูบนะคะ เดือนนี้ยังไงก็ move Aquamarine แน่นอนเพราะว่าเป้าหมายชัดเจนมากนะคะคนนี้คือแบบว่า สูบโค้ชตลอดเวลานะคะสูบทุกห้องเรียนรู้เลยเข้าเรียนรู้หนักมากนะคะ copy โค้ชนะคะเป้าหมายชัดเจนเลยนะคะฉะนั้นเดือนนี้ยังไงก็ต้อง Aquamarine แน่นอนนะคะก็คือ โฟกัสทริปนาคาด้วยนะคะอย่างที่บอกเนาะเราก็มีการคุยเอา ผังองค์กรมาดูกันวิเคราะห์ช่วยกันนะคะ เนี่ยค่ะช่วยทีมงานโตเราก็โตนะคะฉะนั้น วันนี้เปิ้ลก็ยังมีอีกทีมงานที่อยู่ระยองอยู่นางรองนะคะ เมื่อกี้ฟังน้องติ๊กก็จะไประยองกับน้องติ๊กแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็มีเจ๊เรืองนางรองด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ก็หุ่นก็แซ่บนะคะแล้วก็เรียนรู้นะคะขยันเรียนรู้มากๆเลยแล้วก็มีทีมงานอยู่ทางกรุงเทพด้วยนะคะอันนี้ก็คือโฟกัสเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีทีมพี่มุกนะคะพี่หมีนะคะ นี่เลยก็ เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นทีมงานสายออนไลน์นะคะคือไม่เคยเจอตัวจริงกันนะคะเพิ่งไปเจอแค่ครั้งเดียวนะคะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะเพื่อนๆว่ารายชื่อเราจะหมดนะคะวันนี้ให้เราทำ ค้นหานะคะฟิตโชว์ตามที่โค้ชสอนเลยนะคะเราก็จะเจอเพชรเจอ star นั่นเองนะคะพยายามค้นหาให้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีอีกทีมหมอลินนะคะนี่ก็เพิ่งมาวางแผนกันยังไงก็เอาความมาลีนอย่างแน่นอนนะคะเนี่ยเพิ่ง ได้มีโอกาสเจอโค้ชปูก็ได้รับพลังนะคะสุดยอดมากๆเลยใครบอกเลยว่าถ้าทีมงานไหนได้เจอตัวเป็นโค้ชปูนะคะ move แน่นอนนะคะยังไงก็สำเร็จแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะคุยกับผู้นำค่ะ นะคะวางแผนเอาผังองค์กรมาคุยกันนะคะว่าวันนี้เราจะเติบโตเราจะไปจับมือกันไปนะคะยังไงก็สำเร็จแน่นอนขอให้ตั้งใจนะคะไม่เลิกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดของ แม่ส้มโอนะคะ หลายๆคนอาจจะติดตามนางทาง Facebook นะคะ นี่ก็เป็นอีกคนนึงบอกได้เลยว่าเป็นโค้ชเปิ้ลนางรอง2เป็นโค้ชพิดา2แน่นอนนะคะวันนี้สุดยอดมากๆเลยเชื่อโค้ชนะคะ แล้วก็ รุงรังหนักมากเห็นไหมคะ ลูกน้อยเห็นไหมคะว่านางไปเรียนรู้เนี่ยตั้งใจมาเจอโค้ชปูโค้ชเอกนะคะ ไปทุกครั้งนะคะ ก็จะต้องช่วยกันดูหลานด้วยนะคะเนี่ยค่ะ คือคนจะสำเร็จนะคะวันนี้มันไม่มีเงื่อนไขนะคะ ยอมแลกได้ทุกอย่างนะคะ นางบอกว่าจะทำทั้งที่ยังไม่พร้อมนี่แหละนะคะ วันนี้ก็เปิดลูกมารัวๆเนี่ยป๋าอยากช่วยคีย์สมัครแบบมือหงิกเลยสุดยอดเลยนะคะ ยังไงก็เป็นอความารีนอีกจุดหนึ่งแน่นอนนะคะก็ตั้งเป้าไปทริปนาคาจะไป ใส่บิกินี่ถ่ายแบบนะคะ คือเอาให้แบบโลกลืมไปเลยนะคะว่านางเป็น แม่ลูกอ่อน6เดือนนะคะ เดี๋ยวจะใส่บิกินี่แซ่บๆไปดูเลยนะคะอความารีนใหม่นะคะ แล้วก็นะคะอย่างที่บอกนะคะ เรานอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังต้อง จัดห้องเรียนรู้นะคะ ให้กับทีมงานด้วยนะคะ เป็นไงคะโควิดไม่โคม่าใช่ไหมคะ เรามีซูมเราไม่ต้องกลัวอย่างวันนี้เราก็เรียนรู้ทางซูมนะคะ เรียนรู้ทุกช่องทางเลย หรือทางผ่านทาง Facebook Live ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เรียนฟรีด้วยไม่ต้องเดินทางไปไกลมากมายด้วยนะคะ เรียนรู้ทางซูมฟังสื่อฟังคลิปนะคะเนี่ยค่ะ ทีมงานเปิ้ลก็ เรียนรู้ทุกช่องทางเลยเนาะโดยใช้ระบบซูมนะคะ เชื่อได้ว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตั้งเป้านะคะ ภายในเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยค่ะ เป็นอความารีนนะคะ ยังไงซะ สิ้นปีนี้หรือปีหน้า ก็ไม่สายเกินไปที่จะมาอยู่ในTogether Director Club ซึ่ง ยินดีต้อนรับทุกๆท่านอยู่แล้วนะคะ ยังไงนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่โฟกัสนะคะสำเร็จไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันที่ เดอะนาคาภูเก็ต 10 รหัสนะคะ แล้วก็อความารีนนะคะ อีก 4 รหัสอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ